พี่บอยครับซื้อรองเท้า Birkenstock ที่ประเทศไทยถูกหรือแพงที่สุดในโลกครับ
ได้เลยครับ งั้นเรามาดู สิบ อันดับประเทศที่ซื้อรองเท้า Birkenstock ถูกที่สุดในโลกกันครับว่ามีประเทศไหนบ้าง ปักหมุดจดพิกัดไว้เลยนะครับ save คลิปนี้ไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นหรือไปเที่ยวใน สิบ ประเทศนี้ซื้อได้เลยครับ Birkenstock ถูกที่สุดในโลก แล้วคุณล่ะครับ ชอบรองเท้า Birkenstock เพราะอะไร คุณชอบรุ่นไหน สีไหน และเหตุผลที่คุณชอบ Birkenstock และคุณคิดว่า Birkenstock ที่คุณใช้ที่ผ่านมาใช้ได้กี่ปี ทนไหม คุ้มไหมกับราคาคู่ละ สี่ถึงห้าพัน บาท มาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้นะรุ่นที่เราเอามาจัดอันดับนะครับ นั่นคือเป็นรุ่นยอดนิยมของ Arizona Natural Leather สีดำครับ อันดับ สิบ ประเทศญี่ปุ่นครับ หมื่นเก้าพันสามร้อย เยน หรือคิดเป็นเงิน สี่พันสี่ร้อย บาท อันดับ เก้า อเมริกาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ บาท อันดับ แปด เยอรมันอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท อันดับ เจ็ด ประเทศอังกฤษครับ ถูกกว่าเยอรมัน สิบ บาทครับ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อันดับ ห้า ประเทศฝรั่งเศสครับ อยู่ที่ สี่พันห้าสิบ บาท อันดับ สี่ ประเทศแคนาดาครับ อยู่ที่ สี่พันยี่สิบ บาท อันดับ สาม ประเทศอินเดียครับ อยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท อันดับ สอง ประเทศนอร์เวย์ครับ อยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทครับ และอันดับ หนึ่ง รองเท้า Birkenstock ที่ถูกที่สุดในโลกนะครับ นั่นก็คือประเทศไทยแลนด์ไม่ใช่นะครับ ประเทศสเปนครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนที่ประเทศไทยนะครับ รุ่นนี้นะครับ แพงเป็นอันดับที่ หก ของโลกเลยครับ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ประเทศที่รองเท้า Birkenstock แพงที่สุดในโลกนะครับ นั่นคือประเทศสิงคโปร์ครับ อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาท